สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราจะมาแข่ง Superstar Racers
ให้ถึงสามคะแนนก่อนชนะนะมินดี้
ใช่ ใครถึงสามคะแนน
ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราชนะเธอต้องไปอาบน้ำเข้าใจ อันนี้เรา warm up เพราะว่า
ได้ด้วยนะ
เริ่มตามใหม่ก่อน ใช่มาด้านไหนด้านไหน ไปด้าน โอเคมามาแข่งกัน
ปะปะปะ
เราจะชนะเธออย่างแน่นอนมินดี้ อันนี้เธอแค่จะโชคดีเพราะเราไม่ได้ผ่านเธอ ก็ให้ถึงสามคะแนนก่อนชนะ แล้วก็มินดี้ถ้าเราชนะเราจะให้เธอไปอาบน้ำถ้าเธอชนะเธอเล่นต่อเข้าใจ
แล้วคงแล้วคงพูดดังๆหน่อยนะไม่เสียงดัง
เรา เปิดเสียง
อะไรเสียง
มาสาม
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
เริ่ม speed run
เตอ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 
อุ้ย
อันนี้ง่ายฉันเคยเล่นละ
โย
Superstar Racer
นี่เรานำหน้าเธออะ ยูฮูดูเหมือนจะชนะตา
อะไรเธอดีใจมากเลยอ่ะ Oh my god ดูตอนนี้เรานำหน้าเธออยู่
No
พุ่งมาตรงนี้ได้เลยก็ได้นะ
อ๋อใช่มันมี โอ้ยเรายังไม่ได้เตรียมพร้อม
ฮะ
หมายถึงเตรียมพร้อมที่จะพุ่ง โอ้โอ้มินดี้นำหน้า
วิทำไมตอนแรกมันงง
โอ้โห
อันนี้ง่ายแต่ว่าฉันเผลอ
bro เราไม่มีโมเมนตัม
ฉันเผลอไปได้ อุ้ยตอนนี้อันนี้ฉันไม่เคยชนะเลยดูดิ เว้ยดูดิที่ไหนไม่รู้อ่ะโอ้โห
ข้างนี้ปะ bro bro what โอ้โห
ดูดิเขาไปผิดด้านอ่ะ มีคนไปผิดด้านด้วย
bro ตอนนี้เรามือเต็มด้วยเหงื่อจริง
อุ้ย ฉันชนะละ โคตรง่ายอ่ะ
จริงจริง
ฟินมากสนุก อะไรถล่นแล้วก็ขับ easy easy เราคงมากว่า
bro Yes. Yes. โอเค ตาแรกมินดี้ชนะมินดี้ได้ไปหนึ่งคะแนน
ได้เลย เอออันนี้นะคงอันนี้
อืมเอาเนี้ย โอเคมินดี้เธอโชคดีเธอโชค
หาโชคดี
ไม่ใช่ไงเราโชค
ฉันเก่งมากกว่า
ไม่เราแค่ไม่เคยชิน
หมายถึงเราอะเก่งมากกว่ามั้ง ไม่ใช่โชคด
เริ่มแล้วมินีดี้ Yo let's go
โหอันนี้ อุ๊ย
<laughs> จะหล่นได้ยังไงอะ
ทำไมเธอแบบเคร่งเครียดดูหน้าเธอ
เราไม่รู้ No
เหมือนมันยากดูเลย
เราต้องเริ่มกับด่านก่อน
แล้วอยู่ตรงนี้แหละ
Yo show me
อืม
เราเก่งกว่ามั้ง
มังเลยอ่ะ มังเอง โอเคแปลว่าฉันเก่งอยู่แล้ว
Bro อะไร
ก็เธอเธอพูดว่ามังอ่ะ
เราพูดตอนไหนเราบอกว่าเก่งกว่ามั้งเก่งกว่าก็คือเราเก่งกว่าเธอ
มั้งคือแบบไม่แน่ใจอ่ะแปลว่าเธอไม่ได้เก่ง
ไม่ใช่เธอเก่งกว่าเรา โย
เดี๋ยว เฮ้ย
กีอินเซมาก ด้านนี้ง่ายแฮะ
ง่ายมากเธอติดอยู่ที่เดิม
No ตายครั้งแรก
ครั้งแรกอะไรจะตายตั้งนาน
มาถึง ครั้งแรกตายเนี่ย Bro
อันนี้ฉันกำลังนำหน้าอยู่เวลาคนน้อยเลย หรือว่า
โอเค
เฮ้ย
Bro.
เฮ้ยตรงนี้โคตรยาก ตรงนี้โคตรยาก
Yes.
Let's go
อะไร
แต่เมื่อกี้เรายังไม่ถึง ต้องขึ้นให้ถึงก่อน โอเค เออหนึ่งหนึ่งละ เดี๋ยวไม่เห็นเธอเลยอ่ะ ยาว
เออเธออยู่ข้างหลังเรารู้ไหม ฮะ
Sir
เอ๊ะคงชนะ ตาแรกเธอ
no more die landmine darkness
เราชนะสองครั้งแล้วนะ
ไม่จะชนะหนึ่งครั้ง
อ่าหนึ่งครั้งหนึ่ง
Bro trying to go ตาแรกอันนี้นับอีกอ่ะโอเค
อะไร
หนึ่งหนึ่งละ เริ่มไปถึงสามก่อนชนะ ซึ่งถ้าเกิดช้าก็จะไปถึงสาม
เฮ้ยอันนี้ยากเธอแพ้แน่นอน
Bro ไม่เราตามหลังเธอ
ฮะ งั้นเธอก็แพ้กับเราเป็นเพราะฉันแพ้
Bro bro
เฮ้ยในมืดยากขึ้นเข้าไปถ้าเกิด
เดี๋ยวด่า
เวลาหมดแล้วก็ไม่มีใครชนะก็เสมอ
ไม่แล้วแต่ว่าใครอยู่ไกลกว่า
ไม่ เธออยู่ตรงใจบ้าง ถ้าเดินไปไหนอ่ะ เฮ้ยอันนี้ ฉันมาลงยิงปืนเสร็จแล้วนะ
นี่เราก็มาถึง
โดนกระบองเพชรตาย ขอโทษที่แพ้
Bro เราไม่มีฉัน No
มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ เสร็จแล้วไปด้านไหนอะ เสร็จแล้วไปด้านไหนอะ
No Mindy
ไปด้านไหน
ไม่
อะไรง่ายจะตายปล่อยให้ฉันพาเธอ อ๋อตรงนี้ไม่นับ อุ้ยยากอ่ะมันไม่มีไม่เห็น
อ๋อเห็นละ
ไหนอ่ะ
No เดี๋ยวเรามันดีมันดี
เนี่ยไม่มีใครจะชนะ
เราอยู่ Bro
นั่นไง ไม่ใช่ ไหนอ่ะ
Bro
นั่นไง
No.
เจอแล้ว
Yes, yes, yes.
มันมีทางนี้อยู่อ่ะ เห็นละ เป็นทาง ฉันเห็นแล้วนะ
Sir. Yes, sir.
ที่ไหนอ่ะ
เรานำหน้าเธอแล้วเด้
เดี๋ยวคง
Yes. สองต่อหนึ่ง
อะไร
เออคนนำหน้าเรา
เธอไม่ชนะ
รู้แต่เรานำหน้าเธออะไรเราบอก
ไม่ มันโกงนะคง
เราบอกกติกาตั้งนานแล้ว
ไม่เอา
เราบอกกับไม่ได
ฉันไม่ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่เอากติกานี้
้ งานถ้าเกิดเธอจะยกเลิกกติกานี้เราต้องได้ อะไรมินดี้ก็มันแฟร์ไงคนอยู่ไกลกว่าก็ชนะไง มามามาเริ่มละก็ได้อันนี้ไม่นับละเอ๊ะจำถ้าเกิดมันไม่มีใครไปมันก็เสมอไม่ได้
เฮ้ยก็มันก็เสมอได้ถ้าเกิด
มาเริ่มละ
ถ้าเกิดเวลาหมดมันก็เสมอได้เลย
Let's go. Yo sir. Roll that ก็ได้ อุ้ย
แต่เดี๋ยวคนง่าย เอาบางทีฉันอาจจะ เนี่ย เนี่ยคนง่าย
แล้วทำไมเรารู้สึกเราเดินช้า
ก็เธอต้อง แต่ฉันมาถึงตรงนี้ละ
เนี่ยจะเป็นด่าน final ก็ได้เราไม่ดี
เธอไม่ชนะหรอก
รู้สึก slow motion โย่ไม่ นี่แหละคนที่ชอบ
เด้อ ชนะละ สองต่อสอง เป็นไงนะเพิ่งเป็นไงเราชนะ ง่ายมาก
เรารู้สึกทุกอย่างช้า
หืมอะไร ช้าหน่อย เอามีอีกอ่ะ ไปไป
โย
พูดเล่นพูดเล่นฉันเอาใหม่
เฮ้ยนับนะถ้าเกิดเธอไปด่าน checkpoint ที่แล้วก็ถือว่า
อะไรมันก็โชว์อยู่ว่าฉันชนะ
โย
อะไรฉันอยู่ตรง
พูดเล่น พูดเล่นเด้
แพ้ไม่น้อยเฮ้ยจะไปตรงนั้นได้ไงอ่ะน่าไม่เกี่ยวนะ
จริงด่านนี้ง่าย ยากก็แค่ด่านนั้นแหละ ด่านที่ยากสุด โน โอเคสองสองแล้ว final แล้วดิ อยากไปมินไน
โอ้ยโน
final แล้วมินดี้
โอ้ยโนโน
มันจะให้เธอไปอาบน้ำ justice
ฉันจะให้เธอ
อ๋อถ้าเกิดเธอชนะเธอได้ไปอาบน้ำพูดเล่น
ไม่ ถ้าเกิดฉันชนะ
ไม่ตัวเดียวมันเศร้า
เธอต้อง ไปดมมาถึงห้ามเล่นคำ
เนาะอ่า
อะไร เธอต้องบีบจมูกตัวเองให้
ไม่ ก็ดูกันก่อนว่าใครชนะ
โอ๊ย
โย่
ไม่มาคราวนี้ ทำไมเธอไปตรงนั้นอ่ะ
โย่ จี จี
เป็นอะไรนะคุณมันโรคจิต <laughs> เป็นไร เป็นอะไร
จี จี มันนี่
ตอนนะคงจะชนะนะคงชอบทำเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
จบแล้วด่านนี้ชนะ
โลดนะ ไม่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 
เชื่อ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้แฟร์ๆเราต้องชนะ แต่ว่ายังไงเราก็ชนะ ถ้าเกิดเธอตามเรา
อะไร ฉันเห็นเธออยู่ข้างล่างอ่ะ
เที่ยวหน้า นะ โม
ไม่นะคงไม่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 
หนูห้ามพลาด
เธอต้องพลาดเธอต้องพลาดเธอต้องพลาด ไม่เอา
Sir
ไม่ นะคุณนะคุณนะคุณเอาอย่างนี้
ไม่ได้ ไม่มีเอาแบบนี้แล้ว
เอาอย่างนี้
Yes sir ชนะ
ชนะตรงไหน ไม่แน่คุณ ไม่ดูนะ ดูนะ
ค่ะ จี จี bro
แล้วคงชอบแอคเทแบบ จี จี bro
ถ้าเกิดเธออันดับสองเดี๋ยวเราให้อีกตาหนึ่ง
โอเค โอเค
เดี๋ยวดูเธอเธอจะชนะไหม
เฮ้ยเก้าวิ
อาร์ เอ พี แล้ว Yes sir
นายอีกตาหนึ่งนะ
ไม่ได้
ไม่นะ
ไปอาบน้ำไป
ไม่ขอร้อง
ไปอาบน้ำไปนุ
ไม่ไม่อีกตาหนึ่ง
ไม่ถ้าเกิดเธอไปอาบน้ำอาจจะ rematch กันก็ได้ ไปเร็ว
ไม่เอาอีกเอาอีก
เร็ว
อยาก เล่นอยากไม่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 
bye bye นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bye bye ถ้าเกิดเธออยาก
ไม่
rematch กับเราเธอต้องไปอาบน้ำให้ตัวสกปรกไปอาบ
ไม่ขอ
ไม่เธอสามารถ rematch กับเราได้
ไม่นะอันนั้นนะ
ไปอาบน้ำตามกฎกติ
ไม่เอา เงียบเงียบ
โกง
เธอ เธอไม่เคยทำอะไรที่ฉันบอก
โกงไปดิ
ฉันก็จะไม่ทำอะไร
อะไรวะโกง
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้
โกงอย่าเล่นตานี้เธอโกง
ไม่เคยอยาก
รอเธอยังไม่จบคลิปนะรู้ว่า เธอห้ามโกงนะมินดี้ไม่มินดี้เธอโกงอ่ะเธอต้องไปอาบ
ไม่ อะไร ฉันบอกตอนไหนว่าอันนี้นะ
เธอต้องไปอาบน้ำเธอ
ไม่เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำแค่ตอนนี้จบ
โกง งั้นเราสามารถเลือกอย่างอื่นได้ ก็คือ ไปอาบน้ำเลย มินดี้ถ้าเธอโกงกติกานี้ เราจะพูดอะไรให้ทำอะไรก็ได้ ในคลิป
โย
งั้นเธอต้องไปอาบน้ำไปเร็ว
โอเค
ปิด ปิดแพ้เกมก่อน leave เกมก่อนแม้ถ้าเกิดเธอชนะก็จะยังนับนะว่าเธอไม่อาบน้ำอ่ะ
ก็แค่อยากเล่นตาเดียว
bro.
เออไปละ บ๊ายบายทุกคน